เออมึงเนี่ยเดี๋ยวไปไหนต่อปะ
ไม่อ่ะ
เออเดี๋ยวไปช้อปปิ้งกันดีกว่าไหม
ก็ได้ก็ดีนะ
อืม โอ้ย มึงเขาหล่อมากเลยอะมึงหล่อแบบวัวตายควายล้มอะหล่อแบบเห็นแล้วรู้สึกขนลุกไปทั้งตัวเลยอะมึง
หล่อเหรอวะกูไม่เห็นจะหล่อตรงไหนเลย
หล่อสิมึงมึงเห็นหน้าผากเขาไหมกูเห็นแล้วกูรู้สึกว่ากูอยากได้เขามาเป็นพ่อของลูกเลยอะมึงเขาเซ็กซี่มากๆเลยอะ เอาวะยังไงก็ตามนะวาเลนไทน์นี้นะกูอะจะต้องไม่โสดยังไงปีนี้เนี่ยกูต้องมีหลวยได้
เออ เออเอาสิวะ
เอาเว้ยมา พุทโธธัมโมสังโฆขอให้เขารักกูหลงกูขอให้เขาเป็นผัวขอให้เขาเป็นพ่อของลูกกูให้ได้
หยุดมึงหยุด นี่
อะไรมึง
Booster Eve
อะไรอ่ะเขาเอาไว้ใช้ทำอะไรอ่ะ
มันช่วยในเรื่องของผิวกระจ่างใสดูดีมีออร่าใช้แล้วเนี่ยผิวเรียบเนียนเลยมึงใช่มึง
หรอ ไหนเอามาลองสิมึง ยังไงอ่ะปีเนี้ยเพื่อนมึงคนเนี้ยต้องมีผัวให้ได้
อืม เออมากูช่วย
อืม
ข้อไปข้อไป ข้อไป
มามึงเดี๋ยวกูมา
เออ
อุ้ย ทำไมผู้หญิงคนนั้นน่ะ ผิวนุ่มขนาดเนี้ย ขอโทษนะครับ
เอ้ย
ผิวคุณนุ่มจังเลยอ่ะ คุณใช้อะไรเหรอครับ
เอ้ย จะใช้ตัวนี้ค่ะ Booster Eve
แล้วมันคืออะไรอะครับ
มันคือครีมบำรุงผิวที่จะช่วยทำให้ผิวกระจ่างใสมีออร่าและก็นุ่มชุ่มชื้นด้วยค่ะ
โอ้โห อยากได้จังเลยอ่ะ
อยากได้แล้วเหรอ
อยากได้เพื่อนมึงอีกทีนี้
อะไรเนี่ย เฮ้ยอะไรอ่ะ ทำไมเป็นอย่างนี้ อะไรของมันวะ
อุ๊ยมึงขอโทษที กูใช้เมื่อก่อนมึง นานแล้วผิวกูก็เลยดูกระจ่างใส มีออร่า ดึงดูดผู้ชายมากกว่ามึงกูชนะ